อาหารน่ารับประทานเหล่านี้เป็นอาหารกลางวันของน้องๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายเสนาณรงค์ดูแลโดยเทศบาลเมืองคอหงส์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla รอยยิ้มแห่งความสุขของเด็กๆ เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน ด้วยหน้าตาที่น่ารับประทาน รสชาติอร่อยถูกปาก เมนูหลากหลายไม่ซ้ำกัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ทำขึ้นด้วยงบประมาณรายหัว หัวละ 21 บาท ซึ่งสามารถทำอาหารให้เพียงพอต่อการบริโภค และมีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน นางศศิการอินอ่อน หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายเสนาณรงค์เปิดเผยว่า ทุกๆวันแม่ครัวต้องเตรียมวัตถุดิบและทำอาหารให้นักเรียนตั้งแต่เช้า โดยอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนที่นี่จะไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน และจะมีนักโภชนาการประจำศูนย์ทำหน้าที่กำหนดเมนูอาหารล่วงหน้าเดือนละครั้ง พร้อมคำนวณคุณค่าทางโภชนาการของแต่ละเมนูที่เด็กควรได้รับอย่างเหมาะสม ที่ผ่านมาทางศูนย์ได้มีการวางแผนการบริหารงบอาหารกลางวันอย่างคุ้มค่า มีประสิทธิภาพตามงบประมาณที่ได้รับอย่างเต็มที่ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายเสนาณรงค์เป็นครัวกลางในการประกอบอาหาร เพื่อส่งให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลเมืองคอหงส์ทั้ง 4 ศูนย์
เราก็คิดว่าเดิมคุณภาพของเราก็เต็มอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้รับงบประมาณเพิ่มเนี่ยคุณภาพอาหารของเราเราก็ต้องมีการวางแผนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการระดมความคิดจากหลาย ๆ ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา หรือว่าผู้ปกครอง หรือว่าคุณครู เราจะต้องมาประชุมร่วมกัน แล้วก็ คิดรูปแบบในการบริหารจัดการเรื่องอาหารที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
เน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักค่ะ เพราะว่าครัวกลางถ้าว่าไม่สะอาดปุ๊บกลัวเด็กจะท้องเสีย มีผลกระทบหลายอย่างตามมาค่ะ ยึดหลักอาหารหลักห้าหมู่ตามหลักโภชนาการค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเด็กได้รับการอาหารที่ครบถ้วนหลากหลาย เด็กก็สามารถที่ว่าเรียนรู้และก็พัฒนาด้านสติปัญญา และก็ด้านอื่นๆไปได้ค่ะ อาหารสำคัญที่หนึ่งเลยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามสินค้าวัตถุดิบในปัจจุบันมีราคาที่สูงขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ต้นทุนของการประกอบอาหารสูงขึ้นตามไปด้วย หลังจากครม.พิจารณาปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นป.6 ครอบคลุมนักเรียน 5.8 ล้านคนทั่วประเทศ โดยปรับอัตราตามขนาดของโรงเรียน เริ่มปี 2567 หากได้รับงบอาหารกลางวันเพิ่ม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายเสนาณรงค์จะได้รับเพิ่มจากเดิมหัวละ 21 บาท เป็นหัวละ 28 บาท ทำให้เด็กนักเรียนมีโอกาสได้ทานอาหารที่หลากหลาย อีกทั้งยังสามารถรับมือกับราคาวัตถุดิบที่แพงขึ้นด้วย กองการศึกษาเทศบาลเมืองคอหงส์และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ พร้อมที่จะบริหารจัดการงบประมาณให้เกิดประโยชน์ด้านโภชนาการอย่างสูงสุด โดยเฉพาะเด็กเล็ก ระดับชั้นอนุบาล เป็นช่วงวัยที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการทานอาหารที่มีประโยชน์ให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโต ส่งผลต่อพัฒนาการด้านกายภาพและความคิดสร้างสรรค์
เมื่อเงินรายได้เข้ามาเราก็จะผลักให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 4 ศูนย์นะคะเข้าบัญชีเงินรายได้สถานศึกษานะคะในส่วนของการผลิตนะคะครัวกลางก็จะรับในส่วนของวัตถุดิบต่างๆซึ่งทางกองเนี่ยจะเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างให้นะคะว่าต้องการเมนูต้องการวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะเราจะมีแม่ครัวนะคะเราจะมีนักโภชนาการเราจะมีผู้ช่วยแม่ครัวนะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ทางเทศบาลจะดูแลก็คือจะจ้างเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจให้นะคะเราจะไม่ไปเบียดบังเงิน21 บาทของน้องๆนะคะเพราะฉะนั้นเงิน21 บาทเราจะเต็มที่ในการจัดซื้อวัตถุดิบต่างๆนะคะทางกองการศึกษาก็ตั้งงบประมาณจากเงินรายได้ของเทศบาลนะคะมีการซื้อพวกแก๊สอะไรต่างๆให้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะนำเงินทั้งหมดนะคะมาคำนวณว่าเราจะจัดเมนูอาหารให้น้องได้อย่างไรในแต่ละวันเพื่อให้ใช้จ่ายงบประมาณได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์มากมากที่สุดนะคะ
การได้รับจัดสรรงบอาหารกลางวันเพิ่มจะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คน ช่วยให้การบริหารจัดการงบประมาณเป็นไปอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับขนาดของโรงเรียนและจำนวนนักเรียนทำให้โครงการอาหารกลางวันมีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างแน่นอน บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัด songkhla